สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวครูแพรก็จะพาขึ้นนะคะ หัวข้อที่2นะคะ การใช้งานซอฟต์แวร์เบื้องต้นนะคะมาดูกันนะคะ การใช้งานซอฟต์แวร์ที่เราที่จะต้องรู้ที่จะต้องเรียนเบื้องต้นมีอะไรบ้างนะคะ ซอฟต์แวร์ก็คือชุดคำสั่งนะคะ หรือโปรแกรมนะคะ ที่สั่งให้เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะทำงานนะคะ ซึ่งซอฟต์แวร์ที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในชีวิตประจำวันมีดังนี้มาดูกัน แรกก็คือโปรแกรม Microsoft Word นะคะ มาดูวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรมกันค่ะ ไปเลย มาดูชุดคำสั่งนะคะ โปรแกรม Microsoft Word เนาะเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ก็คือการเป็นการโปรแกรมประมวลผลคำนะคะ เป็นการใช้ในการพิมพ์งานพิมพ์เอกสารนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เมนูของเขานะคะที่หนึ่งก็คือสร้างเอกสารนะคะ สร้างเอกสารนะคะ new เป็นเอกสารนะคะต่อไปเปิดเอกสารนะคะ ก็คือการเปิดเอกสารที่เราได้จัดเก็บบันทึกไว้นะคะ เปิดเพื่อที่จะนำมาใช้งานนำมาแก้ไขนะคะ ต่อมาการบันทึกนะคะ ก็คือการเซฟนะคะ การบันทึกเอกสารนะคะต่อมาเครื่องปริ้นเห็นไหมคะ ก็คือคำว่าพิมพ์นะคะ พิมพ์ก็คือใช้พิมพ์เอกสารนะคะ ต่อมาคัดลอกนะคะ คัดลอกก็คือการคัดลอกข้อความที่เก็บไว้นะคะ ต่อมาการวางนะคะ คือวางข้อความที่เก็บหรือคัดลอกไว้นะคะ ต่อมา แบบอักษรนะคะ เป็นฟอนต์นะคะ ก็คือการเลือกรูปแบบตัวอักษรนั่นเองนะคะ ต่อมาก็คือขนาดของตัวอักษรเนาะ ขนาดตัวอักษร จะเอาขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็สามารถที่จะเลือกตัวขนาดตัวอักษรได้นะคะ ต่อมาก็เป็นสีแบบ อักษรนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะกำหนดสีตัวอักษรได้ เราอยากได้สีอะไรนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือก นะคะ ต่อมาก็คือตัวหนานะคะ ก็คือการทำตัวอักษรให้เป็นตัวหนานั่นเองนะคะ แล้วก็ ต่อมาก็คือเป็นตัวเอียงเนาะ ตัวเอียงนะคะ ก็คือการทำตัวอักษรให้เป็นตัวเอียงเอ็นไปนั่นเองนะคะ ต่อมาก็คือการขีดเส้นใต้นะคะ ก็คือ underline นะคะ ก็คือการขีดเส้นใต้ของตัวอักษรนะคะ ทีนี้มาดูอีกโปรแกรมหนึ่งนะคะ โปรแกรมถัดมานะคะ ก็คือเป็นโปรแกรม Paint นะคะครูแพรทราบว่าหลายคนก็คงจะคุ้นเคยกับโปรแกรมนี้เนาะ เพราะว่าตอนอยู่ อนุบาลนะคะ ตอนอยู่อนุบาลหรือตอนอยู่โรงเรียนนะคะ เด็กก็อาจจะเคย เรียนเคยทำมาแล้วนะคะ มาดูโปรแกรม Paint นะคะ Paint วิธีการค้นหานะคะ ก็คือการ พิมพ์ ข้อความนะคะ PAINT นะคะ สัญลักษณ์ของมันก็จะเป็นพู่กัน แล้วก็เป็นจานสีเนาะ ไปค่ะ มาดูชุดคำสั่งนะคะ เมนูแถบเมนูต่างๆของเขานะคะ ก็คือชุดคำสั่งของ Paint นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยก็คือการวางหรือการตัดการคัดลอกนะคะ ต่อมาการปรับขนาดภาพนะคะ การหมุนภาพนะคะ ต่อมาก็คือดินสอนะคะ สีนะคะ สีสันนะคะ เราอยากเลือกใช้อะไรอย่างเช่นยางลบนะคะ ดูดสีขยายนะคะ ต่อมาเป็นแปรงเป็นพู่กันนะคะเราจะเอาแบบ ปลายแปรงของมันจะใช้แบบขนาดเล็กขนาดใหญ่เดี๋ยวเรามาลองก็ค่อยมาเปลี่ยนดูนะคะ ต่อไปรูปร่างแบบต่างๆนะคะรูปร่างเราอยากจะวาดรูปพิเศษนะคะ เราอยากจะเอารูปร่างที่แบบเขากำหนดมาให้แล้วนะคะ เราก็นำมาวาดใส่ได้เลยนะคะ ต่อมาคือการปรับขนาดของเส้นนะคะ เวลาเราลงเส้นเราอยากได้เส้นหนาเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นบางเราก็เลือกเอาเลยนะคะ มีไซส์มีขนาดให้เราเลือก ต่อมาก็คือการเลือกใช้สีตามใจชอบนะคะ สีของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ ต่อไปโปรแกรมถัดไปนะคะ ก็คือ Microsoft PowerPoint นะคะ ก็คือ การค้นหานะคะของมันก็คือการพิมพ์ข้อความเข้าไปเลยนะคะ M I C R O S O F T P O W R E R P O I N T นะคะ ก็คือ Microsoft PowerPoint สัญลักษณ์ของมันก็คือตัว P นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาดูชุดคำสั่งของมันสิมีเมนูอะไรบ้างนะคะ เมนูหน้าแรกนะคะก็คือใช้ออกแบบนะคะสิ่งต่างๆPowerPoint ใช้ทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวคุณแอธิบายเพิ่มเติมนิดนึง PowerPoint ก็คือโปรแกรมที่ใช้นำเสนองานนำเสนอผลงานนะคะ สามารถที่จะพิมพ์และแก้ไขได้นะคะ ใช้ในการ ออกแบบสิ่งต่างๆนะคะ ที่ต้องการนำเสนอนะคะ อย่างเช่นออกแบบอักษร นะคะ ออกแบบรูปภาพ ออกแบบตัวอักษร นะคะ ทำได้หลายอย่างเลยนะคะมาดูกันนะคะว่า เมนูมีอะไรบ้างเมนูแรกก็คือการวางการตัดการคัดลอกนั่นเองนะคะ ต่อมาการสร้างสไลด์ใหม่นะคะ ต่อมาจัดรูปแบบข้อความนะคะ ก็จะมีจัดรูปแบบข้อความจะมีแบบไหนตัวอักษรอยากได้แบบไหนนะคะ ขนาดตัวอักษร สีตัวอักษร อยากให้ได้เป็นตัวหนาตัวทึบตัวบางนะคะ ตัวเอียงแล้วก็มีขีดเส้นใต้นะคะ ต่อมากำหนดตำแหน่งของข้อความนะคะ และย่อหน้านะคะ ตัวอักษรสามารถเลือกได้ เราจะให้มันอยู่ตรงกลางชิดด้านซ้ายด้านขวานะคะ ต่อมา วาดและสร้างรูปร่างเพื่อตกแต่งสไลด์นะคะเราสามารถวาดได้เองนะคะ หรือว่าเราจะแทรกนะคะ รูปแบบที่เขามีให้ได้นะคะ ต่อมาสุดท้ายนะคะ ก็คือเครื่องมือค้นหานะคะ แทนที่ข้อความนะคะ เลือกวัตถุที่อยู่บนสไลด์นะคะ มาดู ต่อมา insert นะคะ เมนูแทรกนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ใช้แทรกสิ่งต่างๆได้มาดูว่าแทรกอะไรได้บ้าง1แทรกตารางได้2แทรกรูปภาพได้3แทรกรูปร่างนะคะ แผนภูมินะคะ ต่อมา4แทรกลิงก์นะคะ ต่อไปแทรกอะไรคะ กล่องข้อความนะคะ แล้วก็จัดหัวกระดาษและท้ายกระดาษนะคะ ต่อมาแทรกสมการและสัญลักษณ์นะคะ สุดท้ายก็คือแทรกสื่อเสียงหรือวิดีโอนะคะ ที่เราจะนำมาแทรกได้นะคะ มาดู การออกแบบนะคะ การดีไซน์นะคะการใช้รูปแบบการนำเสนอนะคะ มีอะไรบ้างก็คือตั้งค่าต่างๆของหน้าสไลด์ตรงนี้ สไลด์ตั้งค่าหน้ากระดาษนะคะ ต่อมาเลือกธีมชุดพื้นหลังนะคะ อยากได้ธีมพื้นหลังสีอะไรประมาณไหน ตัวอักษรประมาณไหนนะคะ ต่อมาก็เลือกโทนสีพื้นหลังนะคะ background นั่นเองนะคะ มาดูซิ มาดู transition นะคะ เมนูการเปลี่ยนนะคะ มาดูให้เลือกรูปแบบการเปลี่ยนหน้าของการนำเสนอนะคะ ก็คือการอันแรกก็คือให้ดูรูปแบบการเปลี่ยนหน้าก็คือ preview นั่นเองนะคะ ก่อนนำเสนอจริงนะคะ ว่าเป็นยังไงโอเคหรือเปล่านะคะ ทีนี้ต่อมากำหนดรูปแบบการเปลี่ยนหน้านะคะ ให้กำหนดเลยว่าอยากให้มันขึ้นมาแบบไหนนะคะ ต่อมากำหนดเวลาและเสียงของการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบแต่ละหน้านะคะ ถ้าเราแทรกวิดีโอคลิปเสียงไปนะคะ เราก็สามารถกำหนดได้นะคะ ว่าจะเริ่มตรงที่เท่าไหร่ตรงไหน แล้วก็ให้สิ้นสุดตรงไหนนะคะ ต่อมา Animation นะคะ ก็คือเมนูภาพเคลื่อนไหวนะคะ ใช้เลือกรูปแบบในการเคลื่อนไหวนะคะ ของสิ่งต่างๆที่อยู่ในกำหนดในการนำเสนอนะคะอันแรกก็คือ Preview เหมือนเดิมนะคะ ดูรูปแบบการเคลื่อนไหวก่อนนำเสนอจริงก่อนนะคะต่อมาก็กำหนดรูปแบบการเคลื่อนไหวของวัตถุนะคะ ต่อมากำหนดค่าเพิ่มเติมนะคะ ของการเคลื่อนไหวของวัตถุ ต่อมาก็กำหนดเวลาการเคลื่อนไหวของแต่ละวัตถุนะคะ สามารถกำหนดเวลาได้เนาะ ต่อไปนะคะ การสไลด์โชว์เนาะเป็นเมนูการนำเสนอภาพนิ่ง เป็นการนำเสนอภาพนิ่งนะคะ ก็คือใช้ดูผลงานการนำเสนอนะคะ ก็คือการนำเสนอสิ่งที่ต้องการนั่นเองนะคะ ต่อมาตั้งค่าการควบคุมในการนำเสนอก็ได้นะคะ สุดท้ายนะคะก็กำหนดความละเอียดของหน้าจอในการนำเสนอ เราสามารถที่จะเลือกความละเอียดตั้งค่าได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้ครูแพรก็ไม่ได้มีงานไม่ได้มีอะไรให้เด็กๆทำนะคะ เพราะว่าครูแพรแค่มาอธิบายเพิ่มเติมเฉยๆนะคะ ว่าการใช้งานโปรแกรม Microsoft Word นะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นพวก Microsoft Word พวก PowerPoint โปรแกรม Paint เนี่ย มีหน้าต่างเมนูในการใช้งานนะคะ มีเครื่องมืออะไรบ้างครูแพรแค่มานำ เสนออธิบายนะคะ เพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ ส่วนสัปดาห์หน้าเดี๋ยวครูแพรก็จะพาขึ้นหัวข้อที่2แล้วนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่2แล้วนะคะ ก็คือการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวครูแพรค่อย มาเจอกันแล้วค่อยมาอธิบายเนาะมาเรียนรู้ด้วยกันอีกทีนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวครูแพรก็จะฝากไว้แค่นี้แหละนะคะ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย